มารู้จักกับไกด์กองท่องโลก วันนี้มีคำถามมาถามไกด์กอง
อือฮึ
เยอะเลยอ่ะเราเริ่มกับคำถามแรกก่อนเลยนะทำไมถึงได้เข้ามาสู่วงการไกด์ครับ
จริงๆแล้วตั้งแต่ตอนเรียนไม่รู้จักอาชีพมัคคุเทศก์หรือไกด์มาก่อนในชีวิต แต่ว่าตอนนั้นจะต้องสอบเข้า จริงๆแล้วอยากเรียนเอกภาษาอังกฤษ
อืม
แต่ว่าเหมือนกับชีวิตพลิกผัน
อืม
นะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคมันมีรุ่นพี่ค่ะที่โรงเรียนอะรุ่นพี่ที่โรงเรียนเราเนี่ยเขาเรียนสาขาการท่องเที่ยว
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออคืออะไรน่าสนใจ
อืม
เราก็เลยแบบลองไปคุยกับหลายๆคนว่าถ้าเราเลือกเรียนสาขาวิชาการท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าเป็นไกด์เนี่ย
อืม
ดีไหมทุกคนก็บอกว่าเหมาะเหมาะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำไมถึงทุกคนถึงบอกว่าเหมาะแสดงว่ามันต้องมีอะไร
ไม่รู้ ใช่แต่เราอะเรารู้สึกว่าเหมาะเหมาะคืออะไร
มันยังไม่รู้ตัวเองใช่ไหมตอนนั้นอ่ะเออ
ใช่เราไม่รู้ตัวเองเขาบอกเออเป็นคนพูดเก่งเป็นคนช่างพูด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกเหมาะมากแต่เราแบบเหมาะคืออะไร
เหมาะอะไรวะเออ
เออแล้วเรายังไม่รู้จักเลยว่าว่าไออาชีพเนี้ยคืออะไร
อืม
ก็เลยตัดสินใจสอบได้
อืม
แล้วก็ไปเรียนตอนไปเรียนก็ยังงงๆนะว่ามันคืออะไรวะพอเริ่มเรียนไปก็เริ่มเข้าใจอ๋อมันคือบุคคลบุคคลหนึ่งที่ในวงการท่องเที่ยวที่ที่พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวให้ความรู้ entertain อะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็โชคดีอย่างที่ตอนนั้นนะมหาวิทยาลัยของเราอ่ะมันมีบริษัททัวร์จำลองแล้วบริษัททัวร์เนี้ยก็ให้เราไปฝึกหมายความว่าอาอาจารย์ก็จะเลือกมาว่าใครอ่ะเหมาะที่จะมีแววเป็นไกด์ได้บ้างก็พาไปออกทัวร์จริงก็คือรับงานจริงๆมาแล้วให้นักศึกษาทำแล้วเราอ่ะก็ได้ทำกับเพื่อนๆนะก็คือมีหลายๆบัสอะไรเงี้ยหลายๆคนแล้วพอเราทำเรารู้สึกว่าเออมันสนุก
อืม นี่คือนี่คือตัวตน
เออเรารู้สึกว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักคำว่าตัวตนแต่รู้สึกว่ามันคือเราวะ
อ่า
เออมาทำไมมันสนุกจังทำไมมันมัน happy มีความสุขจัง
ด้วยความที่ปกติเราเป็นคนชอบเดินทางด้วยหรือเปล่าไม่ไม่ชอบอยู่อยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบพูดอะไรแล้วยิ่งคนอื่นสนุกอ่ะ
ไม่พี่มองว่าเธอเป็นคนขี้เบื่อ
ใช่ผมขี้เบื่อมากถึง
<laughs> เออ
ถึงทำงานประจำไม่ได้
อืม
เหตุผลที่ออกจากงานประจำทุกสองปีเพราะอันนี้เรารู้สึกว่าเอะมาทำไมสนุกจังเลย
อืม
ก็เลยลองก็เลยแบบโอ้นะเนี่ยอาชีพเนี้ยน่าจะใช่เราแล้ว
ระหว่างทางที่ทำมาเนี่ยกี่ปีนะตอนนี้
สิบห้าน่าจะเกินสิบห้าปีละ
ประ สิบเอ่อเกินสิบห้าปีเนาะก็ก็ตีไปว่า
จบปุ๊บทำงานเลย
ตีก็ตีไปว่าเกือบยี่สิบปี
อืม
อ่ะในเส้นทางระหว่างเกือบยี่สิบปีนี้เนี่ยเคยรู้สึกว่าอยากจะเลิกเป็นไกด์ไหม
ไม่เคยรู้สึกอยากเลิกเป็นไกด์แต่รู้สึกว่าอยากลองทำอย่างอื่นเข้าเข้าใจไหมเพราะว่าเวลาทำไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะแบบมันก็ยังสนุกอยู่แต่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนขี้เบื่อ
เพราะ อืม
เบื่อง่ายอยู่แล้วก็เลยว่าเอถ้ามันมี
อยากลองอะไรใหม่
เออถ้ามันมีโอกาสอะเราก็จะลองอะไรใหม่ๆบ้าง
ๆอืม
เราก็เลยไปทำงานโรงแรมเรือสำราญ ร้านอาหาร
อืม
แม้กระทั่งเป็นครู
เรียกได้ว่าหลายๆวงการก็ผ่านมือกองมาแล้ว
ใช่หรือแม้กระทั่งนักแสดงตัวประกอบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเรา
มันเป็นยังไงไหนไหนช่วยช่วยเล่าให้หน่อย
เราก็ทำมาแล้ว ก็ เราก็ลองไปทำหลายๆอย่างพอเราเรามีโอกาสเนาะเป็นคนที่ คิดเสมอว่าโอกาสอะไรมาคว้าไว้ทันทีเพราะว่าบางโอกาสมันอาจจะมาแค่ครั้งเดียวในชีวิต
อืม อืม
ก็เป็นคนที่ชอบคว้าโอกาสพอคว้าโอกาสปุ๊บได้ทำหลายๆอย่างที่ที่อยากทำเช่น
เอ้ยนักแสดง
นักแสดงตัวประกอบ เพราะว่าอยากเป็นดารา <laughs> เมื่อก่อนนะนะเมื่อก่อนหน้าตายังมันยังมันยังดีหน้าตาโอเคนะ
เออ เออเออเอออ่า สมัยยังฮอตฮอต
เออหุ่นหุ่นมันได้ไงเข้าใจไหมถึงแม้ว่ามันจะไม่สูงมากก็เถอะแต่ว่า
เออ เออ
เราคิดว่าเข้าวงการบันเทิงอะมันหนึ่งมันมีชื่อเสียง
เออ
สองมันมีเงินเยอะ
อือฮึ
เราคิดอย่างนั้น ก็เลยสืบเนื่องมาทำมา สมัยก่อนก็ไม่ได้มี กล้องมีโทรศัพท์อะไรที่มันดีเหมือนสมัยเนี้ย
อ่าฮะ
แต่ก็พยายามทำพยายามเข้าสู่วงการแล้วก็ไปลองดูว่าเอ๊ะ
มันใช่แล้วหรือเปล่า
มันใช่ไหมพอไปถึงปุ๊บ
แล้วมันใช่ไหม
มันไม่ใช่
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ใช่อ่ะ
มันเป็นตัวประกอบมันดารามันอาจจะใช่ไม่รู้อะแต่เราเป็นตัวประกอบใช่ไหมแล้วมันก็หนึ่งเสียเวลาทั้งวันเลยสองค่าแรง
อือฮึ
ค่าตัวมันไม่ได้เยอะมันน้อยอะตัวประกอบมันน้อย
เราเอาเวลาไปทุ่มกับอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนั้นเราทำเพราะเราเป็นเราไม่มีงานจากทัวร์หมายความว่า
เออ
เวลาทำทัวร์เนี่ยมันจะมีวันที่เราว่าง
เออก็พูดว่าคือตอนนั้นยัง
free time อะไรเออ
เออเออเออยังไม่ค่อยมีงานเข้าไว้ก็เถอะ
เออเออแล้วก็ไปทำอันนี้แล้วก็เอ๊ะมันไม่ใช่ว่ะ
อืม
เออก็เลยไปทำอย่างอื่นไปทำเรือสำราญไปทำครูจนรู้ว่าเออ เราทำงานประจำไม่ได้จริงๆแต่มันแต่มันแต่มันเป็นเป็นสายท่องเที่ยวไง
แต่ตอนนี้ก็ยังทำงานประจำอยู่นะนี่ยังทำงานประจำอยู่นะ เออ
พอสายท่องเที่ยวเนี่ยพอลูกค้ามาสามวัน จบ
อืม
เจอลูกค้าใหม่ไปที่อื่นที่ใหม่มันไม่ได้เป็นวนลูปเหมือนโรงแรมที่เราทำก็คือเช้ามาสแกนนิ้วปุ๊บ
อ่า
ทำงานเหมือนเดิมเย็นมาปุ๊บเช้ามาปุ๊บเหมือนเดิมเราไม่ชอบงานแบบนั้น
อือฮึ
แต่นั้นเป็นคนที่รักอิสระพอสมควรก็เลยรู้สึกว่าเอออาชีพเนี้ย น่าน่าจะใช่เรามากที่สุด
เคยได้ยินเสียงลือเสียงอ้างมาตลอดว่าอาชีพไกด์เนี่ยเงินเยอะ จริงไหม
จริง เที่ยวยังไงให้ได้เงิน
อันนี้จริงๆเหรอ
จริง
อันนี้อันนี้ไม่ได้แบบว่าขายฝันนะ
ไม่ ตามกฎหมายเขาจะกำหนดอยู่แล้วว่าไกด์ต้องได้วันละเท่าไหร่ถูกป่ะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าคุณบริการดีลูกค้าชอบคุณได้ทิป
อ่า
เราเคยครั้งหนึ่งได้ทิปมากกว่าค่าตัวสามเท่าอ่ะ
โอ้โห
แล้วมันต้องไม่เฟกนะ
อืม
ถ้าเกิดเราทำงานบริการเพื่อเราหวังทิปมันจะดูออกลูกค้าจะดูออกว่าทำเพื่อหวังอะไรบางอย่างแต่เราเป็นธรรมชาติเราเราอยากบริการลูกค้า
อืม เราตอแหลเป็นธรรมชาติ
เออเออเราอยากดูแลลูกค้าลูกค้าก็เลย happy เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ fake ไม่ได้ปลอม
อืม
ลูกค้าก็เต็มใจที่จะให้ดังนั้นเงินมันมาจากความพอใจดังนั้นมัคคุเทศก์เป็นอาชีพหนึ่งที่ได้เงินเยอะมาก
แล้วเงินเยอะมากขนาดนี้แสดงว่าต้องมีเงินเก็บเยอะมากเช่นกัน
ไม่จริงค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉัน
ถามจริง
ฉันใช้หมดเลย
พูดไม่ได้ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าเป็นคนบ้านนอก
อ่า
อ่าใช่ไหมพอเรามีโอกาสเข้ามาในเมืองเราก็อยากจะได้สิ่งที่แบบสนองความสบายสบายของเราถูกปะ
อืม ดูหนังคืออะไร
อืม
นวดเป็นยังไงสปาคืออะไร
ผับ
ผับคือยังไง
อุ้ยใช้คำศัพท์เก่ามากเลยผับ
คือเราเด็กบ้านนอก
<laughs> เออ
เออเราก็สักเออโอเคเที่ยวคืออะไร
เออ
อ่าเข้าใจไหมก็เต็มที่มาก
อืม
จนไม่มีเงินเก็บ จนมาตกผลึกได้เมื่อไม่กี่ปีนี้เองตอนอายุสามสิบกว่าๆเนี่ยว่า
<chuckles> เออ
เออควรจะมีเงินเก็บควรจะเงินมันคือสิ่งสำคัญ
แสดงว่าก็ใช้ชีวิตสุดเหมือนกันนะตอนที่มีตังค์
สุดนะแต่ไม่เคยหลงนะไม่เคยแบบ เสียหายหรือติดยาหรือหมดตัวไม่เพราะว่าจะบอกว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ใช้คำว่าเห็นแก่ตัวก็ได้
อืม
แต่ความคำว่าเห็นแก่ตัวนิยามหลายคนไม่เหมือนกันแต่ฉันการเห็นแก่ตัวคือการรักตัวเองมากกว่าใครในโลกใบนี้
อืม
ฉันรักตัวเองมากนะ
ขยายความได้ไหมขยายความในเรื่องของการรักตัวเอง
รักตัวเองคือเราเรากล้าพูดเราเป็นคนเห็นแก่ตัวเพราะเรารักตัวเองมากที่สุด เราจะเราจะรู้สึกว่าเราจะต้องโปรเทค ป้องกันตัวเองในทุกๆด้าน
อืม
มีเงินมาเราจะไม่ใช้จนหมด เราจะคิดก่อนว่าถ้าเราใช้เงินเท่านี้ เราจะมีเงิน กินข้าวไหม
ไม่พี่อย่างนี้ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่ไม่มองว่าเป็นการการเห็นแก่ตัวรักตัวเองมันมันเป็นการวางแผนชีวิตมากกว่า
จะได้นอนดีไหม เออแต่คือแต่คือเรารักตัวเองไง
เออ
แต่หลายคนจะแบบเห็นแก่ตัว ฮัลโหลแล้วไงจ๊ะ
คือเราเราเรารู้จักวางแผนชีวิตเพื่อให้เรารู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันช็อตหรือมันจำเป็นต้องใช้มันไม่ลำบาก
อืม เออดังนั้นก็จะไม่ไม่เคยหมดตัวหรือไม่เคยล้มหรือไม่เคยอะไรไม่เคยเปย์ผู้ชาย
<chuckles>
อันนี้หลายๆคนอุ้ยเป็นเพศแบบนี้แน่นอนหมดไปกับผู้ชาย มีบ้างนิดหน่อยตามความพอใจแต่
อ่าฮะ
ไม่เคยเปย์จนตัวเองหมดตัวลำบากไม่เคยทุ่มเทขนาดนั้นมันจะมีความคิดแบบปุ๊บขึ้นมาว่าพ่อแม่เราเคยกินหรือยัง
เออ
เป็นคนรักพ่อแม่มาก เอออันนี้ไม่ได้ตอแหลเลยนะ รักตัวเองอันดับหนึ่ง
ไอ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 ตอนแรกไม่คิดว่าตอแหลหรอกพอพูดว่าไม่ได้ตอแหลเลยนะอันนี้เริ่มตอแหลแล้ว
พ่อแม่อันดับสอง
<chuckles> เออความรักมีปัญหาไหมถ้าเกิดสมมติจะต้องมีชีวิตคู่จริงเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นการเดินทางที่เยอะมาก
มีสิ ถ้าได้แฟนหรือคู่ครองที่ต้องการต้องการอยู่ด้วยกันน่ะก็อย่าลืมนะคุณนอนโรงแรม
อืม
มากกว่าบ้านคุณ
อืม
ถูกไหมคุณกินข้าวที่อื่นมากกว่ากินที่บ้านคุณคุณทำทุกอย่างบ้านคุณมีแค่อะไรนอนในบ้านพักผ่อนกับซักผ้า
มากกว่าที่บ้าน อืม อืม
ถูกปะดังนั้น โอ้โห ยากมากถ้าถ้าไม่ใช่อาชีพเดียวกันจะไม่เข้าใจกัน
อืม
เออมันก็จะมีปัญหาแน่นอนดังนั้นก็เลยเลือกที่จะโอเคเป็นโสดดีกว่า นะอยู่แบบเนี้ย
เว้นเสียแต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอคนที่เข้าใจก็ก็จบไป
ไปไหนก็ได้ อ่าก็อยู่บ้านไปหรืออะไรเงี้ยแล้วเข้าใจกลับมาเจอกัน
เออ
มันก็ดีไป มันก็จะเข้าใจกันมากขึ้น
แล้วไกด์ไกด์เป็นคนที่ชอบเที่ยวมากๆแม้แต่วันหยุดก็เที่ยวอย่างเงี้ยอย่างนี้จริงไหม
ปลอมค่ะคนอื่นฉันไม่รู้แต่ฉันไม่ค่ะ
จริงเหรอ
เธอไกด์เป็นอาชีพที่เหนื่อยมากแล้ว การเที่ยวของเราได้เงินอยู่แล้ว
อ่าฮะใช่
ใช่ไหม
เออแล้วกูจะวันหยุดกูจะมาเที่ยวทำไมให้เสียเงิน
เที่ยว ใช่เที่ยวกับทำงานน่ะเข้าใจไหมเราเที่ยวกับทำงานมันคือที่เดียวกัน
เออ อืม
ถึงแม้ว่ามันจะไปทำงานก็เถอะแต่มันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหม
อืม อือฮึ
เออมันจะไม่ได้ enjoy เหมือนเที่ยวหรอกนะมันจะไม่ได้มีความสุข happy หรือมัวมองอะไรนานๆมันคือการทำงานแต่
ลาลา อ่า
มันคือการเดินทาง
อ่าฮะ
แล้วมันได้เดินทางฟรีคุณคุณไม่ได้เสียอะไรเลยคุณได้เงินด้วยคุณไปดูอะไรลูกค้าคุณได้ไปเห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น
อืม อืม
สมมติ กลับมา วันหยุดทำอะไรซักผ้านอนใช่ไหม
เออใช่
จะไปเที่ยวทำไมหนึ่งถ้าคุณไปเองเสียเงิน
เออ
สองมาเหนื่อย
เหนื่อย กูเหนื่อย
ไม่ได้ตังค์ด้วยพักดังนั้นไกด์ส่วนใหญ่ค่ะเวลาวันหยุดไม่เที่ยว
อืมแสดงว่า
ฉันคนหนึ่งแหละจะไม่เที่ยวเลย
พูดถึงสถานการณ์ของของของไกด์ในปัจจุบันเนี่ยคือได้ยินหลายๆบริษัทแม้แต่กระทั่งบริษัทเรานะที่พูดถึงว่าไกด์เนี่ยมันน้อยลง ปัจจัยที่ทำให้ไกด์น้อยลงในมุมมองของไกด์กองท่องโลกเนี่ยคืออะไร
พูดได้ไหม
ได้
พูดได้เหรอ
เฮ้ยต้องพูดคือคือมันก็เป็นหนึ่งในความคิดเห็นของของของคนในสายงานอาชีพนี้ที่ทำมาหลายหลายปีแล้วอะนะอืม
<laughs> อ่า อืม อันนี้ไม่ได้ว่านะ
อืม
ไม่ได้ว่าว่า เด็กเจนใหม่ไม่โอไม่โอเคอะไรอย่างนี้นะ
อืมเราเราไม่ได้เจาะแค่ Gen Z นะเราหมายถึงว่า
เออ เจนใหม่ต่อจากเราเนี่ย
Gen อ่าอ่า
นะ หนึ่งสังเกตไหมว่าแม้แต่เราเองอ่ะปัจจุบันเนี้ยเราดูอะไรนานๆไม่ได้แล้วนะในโทรศัพท์อ่ะคลิปยาวๆเราดูไม่ได้แล้วนะ
อือฮึ
เราจะดูอะไร spoil หนังส่วนใหญ่
อ่าใช่ใช่
หรืออ่านอะไรเยอะๆเราไม่ทำละ
เพราะด้วยความที่สื่อมันทำให้เรามีเวลาในการโฟกัสน้อยลง
ใช่สั้นปุ๊บหมายถึงอะไรความอดทน
อืม อืม
ต่ำลง
อือฮึ
เนาะ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหนึ่งปัจจัยปัจจัยแรก
อืม
สองร้อนเหนื่อยการบริการ
ความอดทน
ความอดทนในเรื่องของการบริการเอาใจใครคือเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาจะถูกปลูกฝังมาว่าไม่ใช่พ่อใช่แม่อะทำไมต้องไปดูแลขนาดนั้น
คือคือต้องให้เกียรติกันและกันคือจะไม่ยอมคุณจะทำกับคุณจะทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้อ่าอ่า
อ่ะฉัน อ่าอ่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งการบริการบางทีมันต้องเป็นแบบนั้นไงการบริการมันมันต้องยอมเพราะเราเราคือผู้ให้บริการลูกค้า
เขาซื้อบริการเรา
เรา เออเราได้เงินจากเขาเข้าใจไหมบางทีแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะแบบ
อืม
เอามาด่าฉันได้ยังไงอ่ะ
มันอาจจะมีความคิดที่แบบว่าก็คือคุณฉันก็มาทำงานใช่ไหม
อืม
ก็คือคุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ฉันไม่ใช่ทาสนะฉันก็รับเงินฉันก็มาทำงานนะ
ใช่เขาจะรู้สึกแบบนั้น
ถูกปะ เออเออเออ
เขาจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ไกด์สมัยก่อนโอเคต้องเข้าใจว่านี่คืองาน
อ่าฮะ
ก็ต้องโอเคดูแลลูกค้า
อ่าฮะ
แต่ไม่ใช่ว่าลูกค้าถูกถูกตลอดถูกที่สุดนะ
ลูกค้าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า
เออลูกค้าไม่ได้ถูกเสมอนะลูกค้าคือลูกค้าแต่อันไหนที่ผิดจริงๆเราก็ต้องเล่นเราก็ต้องบอกเราว่ามันไม่ใช่
อืม
นะแต่ว่าเนี่ยคือปัจจัยที่สอง
คือพี่มีมุมมองว่าในเรื่องนี้นะพี่มีมุมมองว่าลูกค้านะไม่ใช่พระเจ้าแต่ลูกค้าที่ซื้อบริการเนี่ยควรได้รับบริการที่ดีที่สุด
ถูกต้อง
อ่า
ทุกคนต้องแบบนั้นคุณซื้ออะไรอย่างหนึ่งคุณก็ต้องต้องการอย่างนั้น
ใช่
นะส่วนปัจจัยที่สามอีกปัจจัยหนึ่งให้อีกปัจจัยหนึ่งแล้วกันนะก็คือการมีประสบการณ์ที่ไม่ดี น้องๆหลายคนเรียนไกด์มาแล้วเจอประสบการณ์ไม่ดีเช่นเคยไปออกทริป นะคะหรือว่า field trip หรือก็ตามแล้วเราได้ลองเป็นไกด์แล้วรู้สึกว่าปัญหามันเยอะจังมันยากจังบริการคนไม่ได้ หรือเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกว่าไปออกทัวร์ กับบริษัททัวร์จำลองแล้วเรารู้สึกว่าเออตัวตัวเรามันใช่ว่ะ
อืม
แต่เพื่อนที่ไปที่เหลือนะตอนนี้ไม่มีใครทำไกด์เลยนะ
อืม
เพราะรู้สึกว่าทำไม่ได้เรารู้สึกว่าไม่ happy นี่หนึ่งปัจจัยเมื่อได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดี เขาก็ไม่อยากเป็นไกด์
อืม
ไม่อยากเป็นเลยเนี่ย ก็ให้เป็นสามปัจจัยหลักๆ
อืมแล้วอย่างถ้าอย่างนี้ก่อนที่เราจะจบ อี พี นี้ไปเนี่ยแล้วไปทำความรู้จักกับไกด์กองในในใน อี พี อื่นเนี่ยนะมีอะไรอยากฝากน้องๆที่กำลังจะเรียนที่กำลังจะจบในเรื่องของท่องเที่ยวและการโรงแรมไหม
พี่จะบอกว่าอาชีพมัคคุเทศก์หรือไกด์เนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่ ทำเงินได้เยอะมาก นะแต่ว่าหนูจะต้องแลกมากับการบริการที่ดีดังนั้นต้องมีความอดทนในการบริการหรือให้บริการเอาใจคนให้เป็นให้เก่งแล้วเงินมันจะตามมาเยอะมาก
อืม
บอกเลย
แล้วก็อย่าลืมบริหารเรื่องเงินด้วย
อืมอย่าอย่าลืมบริหารเรื่องเงินด้วยนะพี่ไม่ได้แย่นะคะแต่ว่าพี่ไม่ได้มีเงินเก็บแต่ตอนนี้พี่เริ่มเก็บแล้วเพราะว่า
<laughs>
พี่เที่ยวพี่พี่พี่พอละพี่เที่ยวจนพอพี่ซื้อของจนพอ
อืม
จนพี่ไม่อยากได้อะไรแล้วตอนนี้พี่ก็เริ่มเก็บเงิน
เที่ยวจนตับพี่เริ่มไม่ดี
เออพี่กินพี่ดื่มจนแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออนั่นแหละก็มาเนาะลองไปลองฝึกค่ะประสบการณ์ที่เรียนกับประสบการณ์จริงไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ดังนั้น การแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันก็ต่างกัน เนาะให้มองเงินเป็นหลักเพราะเงินคือสิ่งสำคัญมากในการที่จะไปต่อยอดทำอะไรก็ตามแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของการสร้างตัวตนเหมือนที่พี่พี่กำลังทำด้วย นะคะการสร้างตัวตนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญทำให้คนรู้จักเราเยอะมากขึ้น
เออดีเลยพูดถึงการสร้างตัวตนงั้นเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาคุยกันเรื่องของการสร้างตัวตนทำไมไกด์ อย่างลองไกด์กองท่องโลกเนี่ยที่มีประสบการณ์สิบกว่าปีถึงต้องมาสร้างตัวตนในโลกโซเชียลเพราะอะไร
อืม
อันนี้เรามาคุยกันใน อี พี หน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณไกด์กองท่องโลกมากๆเดี๋ยวทำมาทำความรู้จักกันเพิ่มบ๊ายบายครับ
ดีนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ